<laughs> นี่ อืมน้ำหนัก เกือบร้อยโลนะผมไม่ได้สั่งหรอกในแปดสิบขึ้นอยู่แล้วครับผม เบิ้ง โอ้หามขึ้นนะไม่ใช่ธรรมดานะครับ หามสองคนใช้เหล็กสอดนะ เอาสอดไปไหนเบิ้งที่กันยกให้พี่มุ้งไหม
ให้ให้ให้เยติถ่ายให้หน่อยนะถือ
อ่ะ ไปแล้ว หามายัดให้ดูก่อนยกไปแค่นั้น ไม่ต้องมีจับเลย เอาป้ามาจับให้นะ
ถือถ่ายถือจับ
วานจับให้หน่อย จับอย่างนี้เฉยๆ
เออจับอันนี้ได้อยู่
จับข้างๆอย่ามือไปแตะจับนั่นแหละเอาโอเค
จับข้างล่างได้ไหม โดนอะไรไหม
ให้ให้พวกฉันอยู่ในกล้อง
นายดอกตามือคือเข้มเคิน
ไม่ไม่เดินตามนั่นก็พอแล้วทางเล็ก
ไอ้หน้าเตียวแม่กับเพนกยอมมือมเคินจ้ะอือ อือ พอแต่
มึงเอา เอาของกูสั้นๆแท
เออเจ้ามันยาว้
อืม
นี่วะ
อื
เอา
ดอาเชื่อเบงอืด
ฮึบ
โอ้
โอ
ยไหนเราไปหาค้นหนุ่มๆมาช่วย
เดี๋ยวนะเอาเสมอกัน
เอาของกูน่ะสั้นแล้วของมึงนั่นแหละ
เอา
มันสั้นมันหนัก
เฮ้ย
อืมไอ้หน้าเตะมันไม่เคยแต่นี่เพนกอันมันไม่เคย
เออ
แต่เคยกี้มเคยไม่รู้เห็นไม่เห็นไม่รู้เนี่ยมองไปไม่เห็นอะไรเลย
โอ้เดี๋ยวมีโอกาสสร้างให้เบิ่งพี่น้อง
อ้อยถ่ายอ้อยเดี๋ยวนะ
ไอ้มือเคยแต่
เป็นร้อย
ฮะยำหลังเด้อติดพาน
มันเห็นไหมน่ะ ไอ้แดดมันส่องมามันมองไม่เห็นหน้าจอ
โอ้ ตึบตึบพี่น้องอ้าวโอเค
เห็นบ่